นี้แล้วไหมครับ
คือทนายตั้มเนี่ยวางแผนมานานแล้วเรื่องคดีนี้นะครับตั้งแต่รู้ว่าจะมีกรณีพิพาทกับผู้เสียหายในคดีนี้อย่างที่ผมเคยเรียนนะว่าเขาวางแผนในการต่อสู้คดีเนี่ยเขาวางแผนมานานแล้ว นะครับ วางแผนตั้งแต่การไปออกรายการโทรทัศน์นะรายการหนุ่มกรรชัยแล้วก็พูดคำว่าให้โดยเสน่หานะครับแต่ในข้อเท็จจริงในการต่อสู้คดีเนี่ยผมได้คุยกับทนายความของทนายตั้มเนี่ยยืนยันกับผมนะครับเพราะว่าในชั้นการให้การเนี่ยเขาไม่ได้สู้แบบนี้นะเขาสู้ว่ามีลักษณะเงินได้มาลงทุนในนามของทนายตั้มคนเดียวนะครับคือเป็นเงินลงทุนทำแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ครับ
มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับที่ทนายตั้มเนี่ยจะไปสู้ในชั้นอัยการหลังจากอัยการมีคำสั่งฟ้องแล้ว
คือตอนนี้ทนายตั้มเนี่ยได้ต่อสู้คดีโดยมีรายละเอียดอย่างครบถ้วนจำนวนหลายหน้านะและตอนที่เขาโดนจับกุมปุ๊บเนี่ยทนายสายหยุดเนี่ยก็เตรียมไอ้ตัวทำได้ไปแล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนเลยไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับให้การเลยเพราะว่าเขาเตรียมการมาเรียบร้อยแล้วก็ ส่งให้พนักงานสอบสวนพิมพ์เลยนะครับเพราะว่าเตรียมการมาเป็นอย่างดีนะครับในการต่อสู้คดีนี้แล้วเขาก็มีความมั่นใจว่าคดีเขาจะหลุดนะครับเป็นความมั่นใจของทนายตั้มแล้วก็ทนายสายหยุดนะครับเขามั่นใจนะครับ
ทนายเดชาครับการที่ไปพูดในรายการอีกแบบหนึ่งและไปให้การกับตำรวจอีกแบบนึงเนี่ยมันจะเข้าข่ายเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับเพราะว่า นะก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะเวลาศาลจะตัดสินเนี่ยเขาจะดูข้อมูลในสำนวนของตำรวจในสำนวนของศาลเท่านั้น นะเราไปดูวิอาญามาตรา 84 เนี่ยพยานหลักฐานเนี่ยนะครับต้องเป็นพยานหลักฐานในสำนวนศาลก็คือต้องเริ่มต้นตั้งแต่ในสำนวนของตำรวจก่อนเพราะนั้นอะไรที่มีการพูดกันเนี่ยยืนให้สัมภาษณ์หน้ากองปราบให้สัมภาษณ์รายการหมาแก่ให้สัมภาษณ์รายการหนุ่มกรรชัยเนี่ยจะไม่มีการอะไรไม่เกี่ยวข้องกับพยานหลักฐานในสำนวนเลยครับ
แล้วอย่างนี้มันจะเหมือนเป็นการ กลับไปกลับมาไม่อยู่กับร่องกับรอยได้ไหมคะ
ก็ คือทางผู้เสียหายเนี่ย วิอาญามาตรา 134 เนี่ยเมื่อผู้ต้องหาเนี่ยมาปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยวิอาญามาตรา 134 เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่า ผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้จะไม่ให้การอย่างไรก็ได้ จะโกหกอย่างไรก็ได้ไม่มีความผิดดังนั้น คำให้การของผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้ นะ อยู่ต่อหน้าสื่อพูดอย่างก็ได้ออกรายการโหนกระแสพูดอย่างก็ได้แต่เวลาในสำนวนเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาจะเอาพยานหลักฐานนั้นไปสู้คดีกันนะครับว่าไปชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานว่าพยานหลักฐานของผู้เสียหายคือพยานหลักฐานตำรวจกับพยานหลักฐานผู้ต้องหาอันไหนน่าเชื่อถือมากกว่ากันตรงนั้นแหละครับจะเป็นตัวตัดสินครับ
ทนายเดชาครับขอถามเป็นความรู้นิดนึงถ้าสมมติว่ากรณีตัวของเจ๊อ้อยเนี่ยมีการไปแจ้งความถ้าเกิดตัวทนายตั้มให้การในสำนวนอีกแบบหนึ่งตัวของเจ๊อ้อยเนี่ยสามารถไปแจ้งความในเรื่องของพรบคอมทำให้เสื่อมเสียได้ไหมครับเพราะว่ามีการอ้างว่าให้ด้วยเสน่หา
ครับ อันนี้ก็ ตัวผู้เสียหายก็ต้องไปปรึกษาทนายของเขาเองนะครับว่าเขาควรจะแจ้งความข้อหาอะไรอันนี้ผมจะไม่ให้คำแนะนำหรอกแต่การจะแจ้งความ ว่าผิดพรบคอมหรือไม่ก็ต้องดูว่าทนายตั้มเป็นคนนำเข้าหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยทนายตั้มไปออกรายการ โหนกระแสคนที่นำเข้าก็คือ บริษัทของหนุ่มกรรชัย อันนั้นต้องไปแจ้งหนุ่มกรรชัยแล้วงั้นนะหรือรายการหมาแก่เนี่ยนะเขาไม่ได้เป็นคนนำเข้านะครับ แต่ว่าข้อเท็จจริงอาจจะแตกต่างเนี่ยก็อาจจะเป็นเทคนิค เหลี่ยมครูในการดำเนินคดีของทนายตั้มได้ก็ที่ผมบอกแล้วว่าทนายตั้มเนี่ยเป็นคนพริ้ว นะครับไม่ใช่จะจับกันง่ายๆนะครับเขาเป็นทนายความแล้วก็ลีลาเนี่ยเขาก็ รอดมาทุกคดีนะ เราไปดูนะครับไปถามอัจฉริยะเพื่อนรักผมเนี่ย นะอัจฉริยะยังบอกอาจารย์ ไอ้ตั้มเนี่ยมันร้ายนะ ก่อนหน้านี้ผมไปแจ้งความไม่รู้กี่คดีนะคดีไม่เคยถึงศาลเลยอะนะผ่านมา 6-7 ปีอัจฉริยะเดินสายออกทีวีเนี่ยคดียังไม่ไปถึงศาลเลยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยอัจฉริยะก็ยังบอกผมเลยบอกอาจารย์เนี่ยทนายตั้มเนี่ยมันพลิ้ว นะแล้วก็ครูปรีชาเมื่อวานนี้ก็โทรหาผมก็บอกว่าไอ้ตั้มมันร้ายนะฮะ นะครับนะทำให้ครูปรีชาแพ้คดีหวย30 ล้าน นะถามอัจฉริยะนะครับไปแจ้งความทนายตั้มกี่คดีมีคดีไหนถึงศาลบ้างแล้วแม้คดี100/2นะครับ ที่อัจฉริยะไปแจ้งสน.บินบุรีเนี่ยไปออกหมายจับจับตัวมาสุดท้ายก็อัยการสั่งไม่ฟ้องนะ ลองไปดูให้ดีนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า ประวัติของทนายตั้มเป็นอย่างไรนะครับ
แปลว่าในกลุ่มทนายเวนเจอร์ที่มีการคุยกันและแสดงความเป็นห่วงทนายตั้มก่อนหน้านี้ตั้งแต่มีเรื่อง 71 ล้านออกมาใหม่และทนายตั้มพิมพ์เข้ามาเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องจริงใช่ไหมพิมพ์เข้ามาว่ายังไงบ้างนะ
เขาก็บอกว่าเขามั่นใจนะแล้วเขาก็บอก เพื่อนๆทุกคนในทีมอเวนเจอร์นะครับบอกว่า ขอให้ทุกคนมั่นใจในตัวผม นะคดีแค่นี้เนี่ยผมมั่นใจว่าผมผ่านมันไปได้และผมก็ผ่านมันมาได้ทุกคดีที่ผ่านมานะครับนะอันนี้คือสิ่งที่เขาส่งสัญญาณนะแต่ผมไม่รู้นะเขาจะผ่านยังไงนะเพราะผมก็ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาไม่ได้เป็นคนซื้อ ก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มอเวนเจอร์แล้วก็ทนายความของเขาคือทนายสายหยุด นะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังผมก็เห็นว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่พี่น้องประชาชนควรได้รับรู้ เพราะไหนๆก็รับรู้ข้อมูลฝ่ายผู้เสียหายแล้วก็มารับรู้ฝ่ายข้อมูลผู้ต้องหาบ้าง จะได้มีความรู้ครบถ้วนไง ส่วนพี่น้องประชาชนจะตัดสินอย่างไรคดีจะแพ้ชนะก็อยู่ที่ศาลนะครับ ครับ
ส่วนตัวนั้นได้คุยกับทนาย
ใครครับ
ของพี่แดง
อ๋อผมคุยทุกวันเลยครับเพราะว่าผมก็เป็นห่วงทนายตั้มเขาในฐานะเป็นเพื่อนฝูงกันแล้วก็สายหยุดก็สนิทกับผม คุยกันทุกวันเมื่อกี้ก็เพิ่งส่งเอกสารให้ผมดู ว่าจะต่อสู้คดีแบบไหนจะไปทางไหนอะไรต่างๆนะผมก็อยากจะรู้จะได้มีความรู้บ้างเผื่อผมจะต้องเป็นผู้ต้องหาติดคุกติดตารางจะได้เรียนแบบก็ได้บ้างนะครับมีอะไรที่มันเป็นประโยชน์ผมก็เรียนรู้ทุกวัน เพราะผมเป็นคนตรงไปตรงมานะไม่มีหน้าอย่างหลังอย่างอะไรไม่มี นะครับเวลาจะพูดอะไรก็ EP เดียวไม่ต้องปล่อยไปทีละ EP 1 2 3อะไรไม่ต้องนะทีเดียวเลยท่านถามอะไรผมปล่อยหมดจบชื่อย่อไม่ต้องมีเอาชื่อเต็มไปเลยนะครับ
แต่เหมือนตัวทีมทนายความคุณสายหยุดเนี่ยเขาก็ยังคงกังวลเรื่องของคดีอยู่
อ๋อแน่นอนครับเป็นทนายความผู้ต้องหาไม่มีใครรู้หรอกว่าจะแพ้หรือชนะนะแพ้ชนะอยู่ที่ศาลแล้วก็พยานหลักฐานที่จะตัดสินว่าทนายตั้มจะติดคุกหรือไม่ เป็นพยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวนศาลมันก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่อยู่ในสำนวนตำรวจก่อนและไปอยู่ในสำนวนอัยการหลังจากนั้นถึงไปอยู่ในสำนวนศาลส่วนที่ทนายตั้มมาเที่ยวพูดตามรายการต่างๆนี่มันไม่ใช่พยานหลักฐานนะไม่ได้อยู่ในสำนวน เขาจะพูดยังไงก็ได้ให้สังคม เพี้ยนไปหลงประเด็นก็ได้ ไปซ้ายไปขวานะผมยังตกใจเลยว่าถามสายหยุดเลยเฮ้ยอยู่ดีๆทนายตั้มทำไมไปออกรายการโหนกระแสเจอหนุ่มกรรชัยบอกว่า เขาให้เงิน71ล้าน โดยเสน่หาคือฟังแล้วมันไม่มีเหตุผลเลยอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจงใจเบี่ยงประเด็นอะไรหรือเปล่าให้สังคมมุ่งไปทางนั้นแล้วก็โจมตีเข้าไปหลงประเด็นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่เวลาเขาสู้คดีเขาไม่ได้สู้แบบนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ตาสว่างได้รู้ว่าการดำเนินคดีกับผู้ที่มีความรู้ทางกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องแบบยังไงรอบคอบรัดกุมไม่ใช่ไปดูออกรายการแล้วก็ไปตัดสินเขาอย่างนั้นไม่ใช่แต่ศาลโซเชียลเนี่ยทนายตั้มเนี่ยแพ้คดีไปแล้วผู้พิพากษาศาลโซเชียลได้มีมติเอกฉันท์ไปแล้วก็เหลือแต่ว่าเรื่องในชั้นศาลจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
มันจะไม่เป็น digital footprint เหรอฮะ
คือมันเป็นคำพูดของเขาที่ไม่ได้อยู่ในสำนวนศาลนะครับในสำนวนตำรวจเนี่ยเขาสู้คดีเนี่ยเขาไม่ได้สู้แบบนี้ผมได้คุยกับทนายความสายหยุดแล้วนะเขาก็บอกว่าเขาก็สู้ว่าเงินที่ให้มาเนี่ยให้เขามาลงทุนในชื่อเขาคนเดียว นะครับเขาสู้แบบนี้ฮะแล้วก็ไม่มีข้อตกลงเรื่องว่า ถ้ากิจการเจ๊งหรือกำไรหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องคืนเงินให้กับทางผู้เสียหายอันนี้คือแนวทางการต่อสู้ของทนายตั้มพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าเขาสู้คดีแบบไหน ส่วนเขาจะแพ้ จะชนะหรือไปโกงผู้เสียหายหรือไม่ก็ศาลจะเป็นคนตัดสิน ผมไม่วันนี้ที่เจตนาที่แถลงข่าวเนี่ยเพื่อพี่น้องประชาชนได้รู้ว่าเขาคิดอย่างไรสู้คดีอย่างไรพี่น้องประชาชนจะได้มีครบถ้วนไงนะครับนะและใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจแล้วก็ศึกษาหาความรู้เรื่องข้อกฎหมายในคดีนี้นะครับ
ทนายตั้มเขากังวลเรื่องกระทบมันจะกระทบภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของตัวทนาย
อ๋อเขาไม่ได้คำนึงถึงอะไรเลยครับเขาคำนึงอย่างเดียวคือผลคดีว่าเขาจะรอดหรือเปล่าแค่นั้นเองเขาไม่ได้พูดถึงใครเลยนะครับ
แล้วอย่างนี้พอทนายมาบอกถึงแนวทางการต่อสู้ของทนายตั้มเนี่ยมันจะไม่ไปเป็นข้อต่อรองของฝ่ายของคู่กรณีหรือว่าเจ๊อ้อยหรอคะ
ไม่มีผลอะไรเลยครับเพราะว่าทนายสายหยุดก็ให้สัมภาษณ์ รายการโหนกระแสสัมภาษณ์สื่อไปหลายช่องแล้วครับไม่มีปัญหาครับเขาพร้อมเลยครับเปิดใจเต็มที่เลยครับ
อย่างนี้ก็คือหมายความว่าการที่ทนายตั้มเนี่ยให้ออกมาสัมภาษณ์อีกอย่างหนึ่งแล้วให้คำให้การอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้ทำให้การต่อสู้ของทนายเนี่ยมันเพลี่ยงพล้ำลงไปกว่าเดิม
อันนั้นอาจจะเป็นความเชื่อของฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่านะแต่ความเชื่อของทนายตั้มเนี่ยเขาก็เชื่อทนายสายหยุดแล้วก็ว่าการจัดทำคำให้การเนี่ยเขาทำมาหลายหน้ากระดาษแล้วเขาทำมานานแล้ว และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทนายตั้มเนี่ย ไม่ใช่เป็นคนที่นึกพูดอะไรก็พูดนะเขาไตร่ตรองแล้วทั้งนั้นทุกอย่างการที่เขาจะให้สัมภาษณ์สื่อออกรายการแล้วเขาคิดเรียบร้อยแล้วบวกลบแล้วเขารู้แล้วว่ามีการแจ้งความ ตั้งแต่กลางเดือนกันยาแล้วรู้แม้กระทั่งว่าจะโอนสำนวนวันไหนยังรู้เลยครับ นะโอนไปเข้าที่กองปราบอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีข่าวเขาหมดนะครับ
สามารถเรียก
หมายความว่าทนายตั้มตั้งใจตั้งแต่แรกที่จะปล่อยข่าวนี้แต่ให้การอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าพอตัวเองรู้สึกว่าทางนี้ไม่รอดและไม่มีใครเชื่อแล้วเพิ่งมาให้เปลี่ยนคำให้การทีหลัง
ใช่ ใช่ เขาจัดทำคำให้การมานานแล้วครับส่วนจะมีเจตนา อะไรยังไงเนี่ยเราไม่ทราบแต่ว่าเขาได้ผมเคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งแล้วว่าผมเคยถามทนายตั้ม ว่าเขาได้เตรียมทีมทนายความมานานแล้วและก็ได้พิมพ์คำให้การเสร็จแล้วพอถูกจับปุ๊บก็ส่งทำได้เลยครับเนี่ยเอาให้เลยครับตำรวจดูดปุ๊บลงชื่อปั๊บจบไม่ต้องมาสอบกันวันละ12ชั่วโมง12ชั่วโมงแล้วไม่ต้องเลย นะครับ
สามารถเรียกได้ว่าเป็นแผนฟอกขาวที่เตรียมตัวมาตั้งนานแล้วหลังจากที่รู้ว่าเจ๊อ้อยเนี่ยก็คือเคยไปแจ้งความที่สภ.ปากช่อง
ครับ
เรียกว่าอย่างนั้นไหมฮะเรียกว่าเป็นแผนฟอกขาวเล่นใหญ่ไหมฮะ
แผนฟอกขาวหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วแต่ว่าท่านจะตั้งชื่อแผนอะไรไงนะแต่ว่าผมเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังเนี่ยพี่น้องประชาชนจะได้ตาสว่างจะได้รู้ว่าเฮ้ยฝ่ายผู้ต้องหาก็คิดแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาฟังข้อมูลจากฝั่งก็ได้เอาของเขาไปด้วยแล้วก็ไปชั่งดู นะครับ จะได้คิดเอาเองไงผมไม่รู้ว่าฟอกขาวหรือเปล่า นะ
ทนายเดชาครับถ้ามีการเตรียมเรื่องของคำให้การมาขนาดนี้แสดงว่าตัวของทนายตั้มเนี่ยน่าจะมีหมัดเด็ดในหลักฐานนี้
ทนายคะ
ต่อมีแน่นอนครับหมัดเด็ดมี 100% ครับนะสอดคล้องกับคำให้การของท่านอดีตผู้การกองปราบที่อยู่พรรคประชาชนเนี่ยนะท่านชื่ออะไรพิสารเนี่ย
พิสาร
ลองไปฟังดูแล้วกันนะผมว่าไปในแนวนั้นแหละ นะท่านพลตำรวจตรีวิสารนะให้สัมภาษณ์ไม่รู้ท่านเคยฟังว่า ให้สัมภาษณ์ที่เนชั่นเนี่ยลองไปดูนะครับ
ทนายคะการที่ทนายตั้มเนี่ยออกมาพูดอย่างหนึ่งแล้วให้การอีกอย่างหนึ่งมันเป็นผลดีกับทนายตั้มยังไงอะคะ
ก็ต้องอันนี้ต้องถามทนายตั้มไง
ในมุมมองของอาจารย์ว่ายังไง
นะเขาอาจจะ ผมแหมเดาใจยากนะผมไม่ใช่เป็นคนแบบแนวทนายตั้มด้วยอ่ะเราเป็นคนแบบตรงไปตรงมาไงคือผมเนี่ยคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นเนี่ย ชอบก็ชอบเกลียดก็ด่าเลยผมไม่มีอะไรอ่ะมันคนชั้นเดียวแต่ว่าตั้มเนี่ยเขาเป็นคนหลายชั้น ก็อาจจะมีความประสงค์ที่ต้องการเบี่ยงเบนประเด็นอะไรหรือเปล่าให้สื่อโจมตีเข้าไปทางนั้นหรือเปล่าแล้วก็ให้คู่กรณีเขาที่กำลังจะแฉงับเหยื่อไปทำเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า นะทำเป็น EP 1 EP 2หรือเปล่า นะแต่แนวทางการสู้คดีวางแผนมานานแล้ว นะครับแล้วก่อนที่จะไปออกรายการโหนกระแสอะไรเขาก็รู้แล้วว่าสำนวนจะโอนมาที่นี่และคู่กรณีเขาเนี่ย จะ เริ่มจัดรายการเล่นเขาเนี่ยเขารู้แล้วเพราะมันมีการส่งไปยังนักข่าวต่างๆว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้คุณลุงจะเริ่มปฏิบัติการปล่อยคลิป EP 1เขาทราบหมดอ่ะ นะแต่ว่าเขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเนี่ยต้องถามเขาเพราะเราคนละคนเนี่ย นะครับมันพูดยากคนบางคนนี่เดายากนะแต่พี่เดนี่เดาไม่ยากหรอก นะอันไหนไม่ได้เรื่องก็ไปไงกลับลำเลยแค่นั้นเอง
ทนายแล้วทนาย
พี่เดไม่สลับซับซ้อนครับ ไม่ไหวก็เดี๋ยวก็เมาวายก็จบแล้วพี่เดไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องหลังก็มีหมาสองตัวนั่นเอง
แล้วทนายเห็นว่ามันดียังไงกับทนายตั้มอะถ้าในมุมของทนายในมุมที่ถ้าทนายเป็นทนายความให้ทนายตั้มแล้วทนายตั้มพูดไม่ตรงกับคำให้การมันมีผลดีกับลูกความของตัวเองไหมคะ
เพราะว่า คือจะมีผลดีหรือผลเสียมันอยู่ที่การให้การในชั้นพนักงานสอบสวนมันไม่ใช่อยู่ว่าให้สัมภาษณ์สื่อหรือไปยืน action หน้ากองปราบหรือไปออกรายการโหนกระแสออกรายการหมาแก่นั่นก็เป็นการสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า ให้คนมุ่งเป้าไปแบบนี้โจมตีแบบนี้แล้วคนที่คุณลุงที่กำลังจะแฉเขาจะได้งับเอาไปเล่นเป็น EP 1 EP 2 EP 3ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าคุณลุงแกก็ จะเล่นทนายตั้มเนี่ยทนายตั้มแกรู้ล่วงหน้าเลยนะเพราะว่าแกมีสายอยู่ในสำนักข่าวของคุณลุงด้วยนะครับแกบอกเนี่ยบอกว่าเพื่อนแกเนี่ยอยู่กับคุณลุงใกล้ชิดคุณลุงเลยรู้เลยว่าคุณลุงจะเล่นยังไงแกรู้หมด นะครับ
แล้ว
นะ
ในมุมที่คุณลุงเขามีพาดพิงพี่เดย์ด้วยนะครับเนี่ยตั้งที่เกิดเรื่องเนี่ยมองยังไงถึงทำไมเขาถึงมาพาดพิงพี่เดย์ด้วย
ครับ เขาก็ต้องมองว่าพี่เดย์เนี่ยสนิทกับทนายตั้มเขาก็ต้องเล่นพี่เดย์ก่อนแล้วอย่างคลิปครับคุณลุงเนี่ยช่วงหลังก็เริ่มไม่ค่อยมีนะเพราะว่าคอนเทนต์มันต้องใช้คลิปใช่ไหม ข้อมูลก็ไม่มีแล้วก็สัมภาษณ์พี่อะไรพี่อ้อยนะก็หมดแล้วก็เอาพี่เดย์ต่อไง งั้นจะไปต่อ EP ต่อไปได้ไงล่ะมันก็เป็นคอนเทนต์ของคุณลุงเขาผมไม่ว่าหรอก ตามสบายใจแต่ถ้าเกิดพูดปุ๊บเนี่ยพี่เดย์เสียหายใช่ไหมลูกน้องผมเยอะแยะไปผมก็เนี่ยถอดคำพูดคุณลุงทุกวันเลยอันไหนเข้าปุ๊บก็ฟ้องแต่ถ้ายังไม่หนักหนาก็ยังไม่ฟ้องแต่ถ้าเกิดว่าใส่ร้ายผมนะให้ผมเสียหายผมก็ฟ้องอ่ะ นะครับผมฟ้องลุงอยู่แล้วไม่ว่าลุงจะใหญ่จะโตแค่ไหนอะไรผมไม่สนใจหรอก นะครับ
หลังจากนี้ทางทนายตั้มเนี่ยชะตาชีวิตเขาต้องเผชิญกับอะไรต่อจากนี้บ้าง
โอ้เขาก็ติดคุกเขาทำใจอยู่แล้วต้องติดคุกอ่ะ นะครับไม่มีปัญหาเหมือนคนทำผิดกฎหมายจะเปิดบ่อนวันหนึ่งก็ต้องรู้ว่าตำรวจมาจับ จริงป่ะ ตำรวจไหนทำบัญชีม้าตำรวจฟอกเงินก็วันหนึ่งก็ต้องรู้ว่าตำรวจมาจับก็รับได้เพราะยังไงเงินก็มีเหลืออยู่สบายคือคนพวกนี้เราไม่ต้องไปห่วงว่าหรอกคนสีเทาทั้งหลายนะแต่ผมไม่ได้หมายถึงทนายตั้มนะหมายถึงคนทั่วไปว่าตำรวจทนายสีเทานะเขาก็รู้แล้ววันหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องโดนอะไรถอนใบญาติพักใบญาติเขารู้อยู่แล้ว นะครับนะตำรวจที่ไปอะไรบัญชีม้าเปิดบ่อนนะทำอะไรผิดกฎหมายเนี่ยผมเคยเจอตามผับตามอะไรเขาบอกให้น้อง น้องทำแบบนี้คุ้มแล้วอ๋อพี่ผมรู้อยู่แล้ววันนี้ต้องมาถึงแต่ผมคุ้มแล้วไงเห็นนะผมไม่ได้เป็นตำรวจผมไม่ได้เป็นทนายผมก็มีตังค์อะไรเงี้ยคือคนพวกนี้วิธีคิดมันไม่เหมือนพี่เดย์อย่างพี่เดย์ไม่ตรงไปตรงมา ไม่ได้ใช่คนสีเทาเพราะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าสีเทาเขาคิดยังไงเขาก็ต้องมีเล่ห์มีเหลี่ยมสลับซับซ้อน นะครับ
พี่เดชครับหลายคนมองว่าเรื่องของตัวทนายตั้มที่โดนอยู่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการชำระแค้นของตำรวจหรือเปล่าเพราะว่าตัวของทนายตั้มเองก็เคยมีประเด็นกับทางตำรวจที่มีการจับกุมเพราะว่าเหมือนตัวทนายเองก็บอกว่าตำรวจเนี่ยเล่นใหญ่เกินไป
ครับ อันนี้ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทนายสายหยุดนะแล้วก็สายหยุดก็เล่าให้ทนายตั้มให้ทนายสายหยุดเขามองว่าไอการจับคดีฉ้อโกงเนี่ยก็ว่ากันไปแต่การนำสืบที่มันลึกๆเช่นเอาข้อมูลโทรศัพท์เข้าไปตรวจสอบไปขยายผลเนี่ยเขามองว่ามันเหมือนการล้างแค้นนี่ความเชื่อของทนายตั้มนะแต่ความจริงเป็นยังไงเราไม่ทราบแต่นี่เป็นความคิดของเขาความเชื่อของเขา นะครับแต่ต้องยอมรับว่าทนายตั้มเนี่ยเขาได้ มีสร้างศัตรูไว้เยอะ ตั้งแต่สมัยจักรทิพย์สมัยต่อศักดิ์นะ และรวมถึงท่านผบ.ตร.ปัจจุบัน นะครับก็เป็นขั้วตรงข้ามอยู่ฝ่ายเดียวกับพี่โจ๊กเพราะฉะนั้นศัตรูมันก็เยอะอยู่แล้ว นะพี่โจ๊กก็เยอะเหมือนกันนะก็ลูกพี่ทนายตั้มทนายตั้มก็เยอะ แล้วก็ ถ้าเราเห็นเนี่ยอย่างการดำเนินการต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าทนายตั้มไปเกี่ยวข้องกับ คนที่เรียนจบรุ่นเดียวกับพี่โจ๊กรุ่น47อย่างเช่นผู้กำกับสน.บางซื่ออย่างเงี้ย เวลาจะแจ้งความก็ต้องไปโรงพักนี้คือในวงการคนดังคนมีตังคนมีเส้นเนี่ยเวลาเขาแจ้งความเนี่ยผมเคยไปนั่งกินไวน์นะตามร้านไวน์ดีๆเขาบอกว่าเวลาแจ้งความมันต้องไปแจ้งความโรงพักของเรา โรงพักของเราหมายถึงว่าอะไรผู้กำกับก็เป็นของเราสารวัตรก็เป็นของเรา นะเลือกโรงพักที่เป็นของเราเพราะอย่าลืมว่ากฎหมายทุกวันนี้เวลาแจ้งความเนี่ยเราสามารถแจ้งความได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับพี่น้องครับ นะเหตุเกิดเชียงใหม่คุณไปแจ้งนู่นยะลาก็ได้ ถ้าเราเป็นเพื่อนกับสารวัตรเราก็แจ้งได้เพราะว่ากฎหมายบอกแจ้งความได้ทั่วราชอาณาจักรถ้าเกิดเรา ความเข้าใจของคนบางคนนะถ้าไปแจ้งความกับคนรู้จักเนี่ยมันก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีถูกต้องไหม เขาเรียกว่าโรงพักของเรานะ อันนี้คือความคิดของเขาที่ผมทราบมาในวงเล่าวงวายก็คุยกันแบบนี้นะครับเพราะว่ากฎหมายบอกทำได้ไงเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ว่าทนายตั้มไปแจ้งความ3-4 คดีที่โรงพักบางซื่อเพราะอะไรเพราะรู้จักกับท่านผู้กำกับท่านผู้กำกับคือใครรุ่น47ก็รุ่นกับพี่โจ๊กนะพี่โจ๊กคือใครอ่ะก็ลูกพี่ของพี่ตั้ม นะครับเพราะนั้นก็เป็นคือสังคมมันเป็นสังคมอุปถัมภ์อะเราอย่าไปดัดจริตเลย นะใครๆก็ต้องแบบยังไงไปหาพวกหาพรรคนั่นแหละ เวลามีคดีอะไรต่างๆเนี่ยคนยิ่งคนดังนะสังเกตเนี่ยพอโดนจับโดนอะไรฮัลโหล พี่ครับผมโดนจับแล้วไอ้นะเขาต้องโทรหาพวกหาอะไรคือสังคมไทยเป็นสังคมที่ชอบใช้เส้นใช้สายสำหรับคนบางคนครับ